ก่อนอำลาตำแหน่งนะคุณธนกรก็ออกมาทันทีเลยคุณผู้ชม
ครับ
นะทันทีที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ
อ่าฮะ
นะโพสต์ออกมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
นะฮะคุณธนกรก็ออกมาสวนเลยนะบอกว่ามาต่อคุณภูมิธรรมนะครับเอาแต่ละเลงขนมเบื้องด้วยปาก
อืม ครับ อืม
ระวังจะถูกคนไทยไล่แบบแลนด์สไลด์นะ
โอ้โหครับ
โอ้นะฮะคุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมากล่าวถึงกรณีที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งเป็นที่ปรึกษาผู้นำฝ่ายค้านนี่แหละนะในสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่ออกมาระบุใน
ครับ ครับ
Facebook ที่คุณก้องกล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับว่าการที่นายกประยุทธ์นะประกาศจะอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อทั้งที่พ้นตำแหน่งเพราะอยู่มาถึง8ปีแล้วเรียกว่าใจกล้าหน้าด้านไม่มีความละอายใครนะคุณธนกรบอกว่าคนที่ใจกล้าหน้าด้านไม่มีความละอายน่าจะเป็นนายภูมิธรรมมากกว่า
ครับ อืมครับ
นะตั้งแต่พรรคไทยรักไทยมาจนถึงพรรคเพื่อไทยคนไทยต้องขัดแย้งกันเองมาเท่าไหร่แล้ว หรือที่ผ่านมาสำหรับนายภูมิธรรมแล้วมันยังไม่พอยังอยากเห็นคนไทยแบ่งแยกกันเองมากไปกว่านี้อีกหรือโอ้โหมาสวนเลยนะครับ
ครับ
แถมย้ำว่า ส่วนต้นตอของปัญหากลับหนีไปอยู่ต่างประเทศอันนี้ไม่รู้พูดถึงใครนะครับโดยไม่เคยแสดงความรับผิดชอบอะไรนอกจากท่องอยู่บทเดียวคือถูกกลั่นแกล้งและวันนี้ยังกล้ามาพูดว่าจะแลนสไลด์ระวังจะถูกคนไทยไล่แบบแลนสไลด์
อืม ครับ โอ้โห
เลิกเอาแต่ได้เพื่อตัวเอง
ครับ อืม
แล้วมองประโยชน์ส่วนรวมดูบ้าง
ครับ
ไม่ใช่ใครพูดถูกหูคือพวกกันพวกเห็นต่างคือพวกบ่อนทำลาย
อืม ครับ
ถ้าคิดได้แค่นั้นกลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านน่าจะเหมาะกว่าโอ้โห
ส่วนครับ
นะ คุณธนกรนะก็ยังย้ำว่านะครับที่ผ่านมาเห็นคุณภูมิธรรมมักจะเอาแต่ละเลงขนมเบื้องด้วยปากพอเอาเข้าจริงก็เหลวแล้วก็ยกสารพัดเหตุผลมาอ้างนั่นอ้างนี่วันนี้ที่ออกตัวแรงเพราะหวังว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีอีกใช่หรือไม่
อ่า
ถ้าคิดผิดลองคิดใหม่คุณสมบัติของรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องปากจัดแล้วถึงจะได้ดีทางที่ดีไปแก้ภาพลักษณ์ตัวเองก่อนจะวิจารณ์คนอื่นดีกว่าเพราะคนที่หวังจะเป็นรัฐมนตรีไม่ควรถูกคนในพรรคหรืออดีตคนในพรรคนินทาว่าเป็นพวกปากว่าตาขยิบขนาดพวกเดียวกันยังหาความจริงใจไม่ได้แล้วจะให้ประชาชนคาดหวังความจริงใจจากคุณภูมิธรรมนั้นคงจะยากยิ่งกว่าโอ้โหนะ
อืมอันนี้ก็การโต้ตอบด้วยข้อมูล insight ด้วยนะครับ
ไปรู้ได้ไงว่าคนในพรรคเขาไปนินทากัน
มีไม่รู้ว่า <laughs> ใช่โอ้เป็นข้อมูล
ฮะ แล้ว
insight ครับ
คุณธนกรเรียกว่าไงทิ้งทวนก่อนอำลาตำแหน่งนะ
อืมครับ เรียกว่าตำแหน่งแล้วก็ท่านจะเป็นสสแล้วเนาะครับ